สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บใน EP ที่ 173 นะคะ วันนี้เรามีเสื้อสาวอวบมาให้ชมกันเหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าราคาตั้งแต่ 50 บาทไปจนถึง 100 บาทนะคะ คุณลูกค้า แต่วันนี้จะเป็นสาวที่แบบว่าหุ่นประมาณอวบตั้งแต่ 48เขาเรียกว่าอะไรอะอวบประมาณ 50 ต้นๆนะคะ คุณลูกค้านะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันค่ะ รายการที่ 1 นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้เป็นของ SHEIN นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 46 48 ความยาว 27 อก 46 48 ยาว 27 ค่ะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 1 นะคะ 100 บาท รายการที่ 2 ค่ะ คุณลูกค้ารายการที่ 2 นะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 44 46 ความยาว 27 ค่ะ อก 44 46 ยาว 27 นะคะ เป็นผ้าประมาณผ้าเลยอนนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 2 100 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะ รอบอก 46 48 อก 46 48 ความยาว 28 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 3 นะคะ 80 บาท น้องมีรอยเปื้อนตรงนี้ 1 จุดนะคะคุณลูกค้าแล้วก็มีตรงบริเวณนี้นะ เพราะฉะนั้นขอบคุณลูกค้าที่รับได้ในตำหนิของน้องนะคะ ตัวนี้รายการที่ 3 ค่ะ 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 ตัวนี้ราคา 100 บาทนะคะ รอบอก 46 48 อก 48 50 ขอประทานโทษค่ะ ตัวนี้รอบอก 48 50 แขนน้องเป็นทรงประมาณนี้นะคะ อก 48 50 ความยาวอยู่ที่ 26 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ คุณลูกค้าด้านหลังนะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้สีสดใสมากๆนะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 4อก ขอโทษค่ะ อกได้ถึง 52 อกได้ถึง 52 พอดีนวัดนะ ตัวนี้เราเขียนเพิ่มนะ อกได้ถึง 52 50 52 ใส่ได้ อก 50 52 ใส่ได้ความยาว 26 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 4 นะคะ 100 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 รายการที่ 5 รอบอก 46 48 ค่ะ อก 46 48 แขนน้องเป็นทรงประมาณนี้นะคะ แขนล้ำนะคะ อก 46 48 ความยาว 25 ผ้าโพลีค่ะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่ 5 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นผ้าแบบประมาณว่าอัดกลีบนะคุณลูกค้านะแบบนี้เลย ตัวนี้ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 3XL นะคะ แขนน้องเป็นทรงนี้นะ ดูใกล้ๆตรงคอนะคะ แขน ตัวนี้สวยมากนะ ผ้าสวยผ้าดีทุกตัวเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้รอบอก 56 58 ค่ะ ความยาว 29 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ อก 56 58 ยาว 29 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 ราคา 100 บาทนะคะ รายการที่ 6 ราคา 100 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 สีเขียวสดใสคุณลูกค้า ตัวนี้รอบอก 44 46 ความยาว 29 ผ้าโพลี อก 44 46 ยาว 29 เป็นผ้าโพลีค่ะ ซิปด้านหน้าเดี๋ยวเราลองรูดดูนิดนึงอ่ะซิปรูดใช้งานได้จริง ใช้งานดีนะคะ กระเป๋าสองข้างด้านหน้าใช้งานได้จริง ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 7 นะคะ แขนด้านข้างตรงนี้สามารถมีสายให้ปรับแขนได้นะคะ คุณลูกค้าสองฝั่งกระดุมครบทุกเม็ดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 7 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะ ตัวนี้สวยแขนกุดนะคะ ของ World Tington นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 52 54 อก 52 54 ค่ะ ความยาวของน้องจะอยู่ที่34 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ อก 52 54 ยาว 34 เป็นผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 8 นะคะ 100 บาท ตัวนี้ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 3XL นะคะ รายการที่ 8 100 บาทนะคะ คุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ XL นะคะ รอบอก 46 48 ยาว 29 เป็นผ้าเลยอน อก 46 48 ยาว 29 ผ้าเลยอนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 9 นะคะ 100 บาท ต่อไปรายการที่ 10 เป็นเสื้อคลุมค่ะ รายการที่ 10 เป็นเสื้อคลุมสีเขียวสวยงามเลยนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้ขออนุญาตระบุเป็น free size นะคะ คุณลูกค้า รอบอกนะคะ ไม่ได้ระบุไว้นะอ่ะเป็น free size ค่ะ ไซส์ตามเสื้อเขาเป็นไซส์ M นะ แต่จริงๆ ใหญ่เลยนะ ตรงนี้ใหญ่ใหญ่เลย เดี๋ยวเราให้ดูทรงนิดนึง ทรงประมาณนี้แขนนี้นะคะ คลุมได้ อกนะคะ อกไม่มี เป็น free size ยาว 34 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ นะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 11 รายการที่ 11 นะคะ คุณลูกค้าเป็นผ้าเลยอนนะ ตรงนี้ก็ขออนุญาตระบุเป็น free size เหมือนกันนะคะ free size เหมือนกัน สวยนะ ตัวนี้สวยนะ สวยเหมือนกันนะ คนละสไตล์นะคะ เป็นลายๆนะ อกตัวนี้นะคะจะอยู่อ๋อไม่ใช่ อกเป็น free size ยาว 37 เป็นผ้าเลยอน ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 11 100 บาท ต่อไปรายการที่ 12 รายการที่ 12 12 นะคะ คุณลูกค้ารายการที่ 12 รอบอก 50 52 ยาว 34 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ แขนเขาจะเป็นทรงนี้นะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 12 100 บาทนะคะ รายการที่ 12 100 บาท สีมันอยากเป็นฟุ้งๆไหมลูกค้าวันนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ขออนุญาตนะคะ เช็ดนิดหนึ่งอู้ทำไมหน้าสดจังเลย หน้าสดมากๆเลย หน้าแม่ค้า <laughs> ต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 13 รายการที่ 13 ค่ะ รอบอกตัวนี้จะอยู่ที่ 4648 ยาว 29 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ อก 46 48 ยาว 29 ผ้าคอตตอนค่ะ ตรงแขนสามารถมีสายให้ปรับแขนได้นะคะ พับแขนได้ตรงนี้นะคะ มีกระดุมสองฝั่งครบทุกเม็ด กระดุมครบทุกเม็ด ตัวนี้สวยนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 13 นะ101 ต่อไปรายการที่ 14 รอบอก 42 44 ค่ะ อก 42 44 ความยาวเขาอยู่ที่ 27 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ อก 42 44 ยาว 27 ผ้าโพลีค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ แขนประมาณ 5 ส่วนนะ กระเป๋าสองข้างใช้งานได้จริงค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 14 100นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ รอบอก 46 48 ยาว 31 เป็นผ้าเลยอนผสมโพลีเอสเตอร์นะคะ ตัวนี้สีม่วงสวยมากๆนะลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 15 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 46 48 ยาว 30 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ อก 46 48 ยาว 30 ผ้าโพลี ด้านในมีซับในให้นะคะ คุณลูกค้าเป็นเสื้อซับใน 1 ตัวนะ เป็นเสื้อกล้ามนะคะ ด้านในนะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 16 100 บาท รายการที่ 16 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 17 รายการที่ 17 คุณลูกค้ารายการที่ 17 ผ้าดีนะ ตัวนี้รอบอก 46 48 อก 46 48 ความยาว 27 ผ้าโพลีนะคะ เป็นผ้าแขนยาวนะ กระดุมมีครบทุกเม็ดค่ะ คุณลูกค้าผ้าสวยเลย ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะ พิมพ์รายการที่ 17 เอาไป 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 18 รายการที่ 18 รอบอกของรายการที่ 18 ตัวนี้จะอยู่ที่ 46 48 นะคะ ไซส์เป็นไซส์ XL คุณลูกค้า รอบอก 46 48 ยาว 27 ผ้าโพลีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 18 รายการที่ 18 18 นะคะ100เอาขาย100หรือเปล่า 18 100 บาท คุณลูกค้าตัวนี้สวยไฮโซมากเลยอะเนี่ยนะคะ ต่อไป มันจะล้นแล้ว เดี๋ยวเราขออนุญาตลงนิดนึง 18 ไปแล้วต่อไปเป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 ค่ะ คุณลูกค้าตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 50 52 ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 2XL ค่ะ แขนน้องเป็นทรงนี้นะ คือกระสอบนี้เปิดกระสอบมาใหม่คือสวยมากๆเลยคุณลูกค้า ซักรีดแล้วทุกตัวนะคะ ซักรีดไม่พอนะจ้างรีดนะ ตัวนี้ล็อตนี้จ้างรีดไม่ได้รีดเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ได้เรียบเนียนเหมือนนาวซักนาวรีดเองนะคุณลูกค้านะ แต่ว่าตอนนี้ต้องมีผู้ช่วยแล้วนะคะนะตัวนี้อก 50 52 ยาว 28 เป็นผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 19 นะคะ 100 บาท ต่อไปรายการที่ 20 รอบอก 46 48 ยาว 27 ค่ะ อก 46 48 ยาว 27 นะคะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 20 นะคะ 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 21 ค่ะ คุณลูกค้ารายการที่ 21 ตัวนี้ผ้าสวยแล้วก็ดีมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ XL ค่ะ รอบอก 4446 นะคะ ความยาว 27 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 21 นะคะ 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 ตัวนี้เป็นผ้าเลยอนนะคุณลูกค้าด้านหน้า ก็ด้านหลังนะคะ อกเขาจะอยู่ 50 52 ค่ะ ความยาว 31 อก 50 52 ยาว 31 เป็นผ้าเลยอน ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 100 บาท ต่อไปเป็นเสื้อยืดตัวเดียวของวันนี้นะคะ คุณลูกค้าเพื่อนำร่องกระสอบที่เรากำลังจะเปิดใหม่นะคะ ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ตัวนี้รอบอก 46 48 ค่ะ ยาว 27 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ อก 46 48 ยาว 27 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ พิมพ์รายการที่ 23 นะคะ 50 บาท ตำหนิน้องมีตรงนี้ค่ะ มีรอยตรงนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่รับได้นะคะ แล้วก็ไปไว้ใส่เล่นใส่หัวใส่อยู่เฮือน ใส่ให้มันเย็นๆนะคุณลูกค้า รับไปได้เลยรายการที่ 23 นะคะ 50 บาทค่ะ ต่อไปกับสู่รายการที่ 100 นะคะ รายการที่ 24 ค่ะ รอบอก 48 50 อก 48 50 ยาว 26 เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ ลูกค้าด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ แขนคือน่ารักมากๆนะคะ ผ้าดีนะคุณลูกค้านะ ดูลายใกล้ๆ ดูแขนน้องใกล้ๆนะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 24 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 25 ลูกค้าเป็นผ้าเลยอนนะ อันนี้คือสวยเซ็กซี่มากเลย หายากนะ สวยนะ เนี่ยด้านหลังเป็นค่อยๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้า ตัวนี้รอบอก 46 นะคะ 4446 ยาว 32 เป็นผ้าเลยอน อก 4446 ยาว 32 ผ้าเลยอน ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 25 100 บาท ต่อไปรายการที่ 26 โอ้โห ไม่มีราคาอื่นเลย มีราคา100เดียวอย่างเดียว อ่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 26 นะคะ รอบอก 4446 ยาว 26 ผ้าโพลี อก 4446 ยาว 26 ผ้าโพลีค่ะ คุณลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 26 นะคะ 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 27 รายการที่ 27 นะคะ ตัวนี้ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 2XL ค่ะ แต่วัดจากหน้าผ้าแล้ว รอบอก 5456 นะคะ อก 54 56 ความยาวของเขาจะอยู่ที่ 28 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ อก 54 56 ยาว 28 ผ้าคอตตอน ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 27 100 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 28 ค่ะ อก 4244 นะคะ อก 4244 ด้านหน้าเป็นลูกไม้แบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ แขนน้องมีจุ้มๆนิดนึงนะคะ ไซส์ประมาณแขน 3 ส่วนนะคุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 28 100 บาทนะคะ ความยาวเขา 31 นะ ต่อไปเป็นผ้าไนล่อนค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้รอบอก 50 52 ยาว 34 ไนล่อนนะคะ เป็นผ้าไนล่อนก็คือเขามีซับในด้านในด้วยนะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 29 นะคะ 100 บาท ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้รายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 รายการที่ 30 นะคะ เป็นแบบผ้าอัดกลีบเหรอ มันบางนิดนึง ไม่นิดอะบางเยอะเลย ลูกค้าต้องใส่ซับในหรือว่าเป็นชุดชั้นในประมาณแบบทรงสปอร์ตนะ ท่านใดที่อยากโชว์ก็ใส่เก๋ๆเลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้อก 54 56 ยาว 30 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 30 รายการที่ 30 เอาไป 80 บาทค่ะ รายการที่ 30 80 บาทนะ วันนี้เรามีเสื้อให้ชมทั้งหมด 30 ตัว คุณลูกค้ามาค่ำเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชอบสินค้านะคะ สามารถแคปทักแชทมาได้นะคะ โดยการสั่งสินค้ารายละเอียดการสั่งสินค้าจะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ คุณลูกค้าจิ้มลิงก์ทัก Facebook หรือว่าจะเป็นช่องทางของ LINE ก็ได้นะคะ ส่วนลูกค้าที่ไม่สามารถติดต่อนาวได้จริงๆ สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 095 155 5706 อีกครั้งหนึ่งนะคะ 095 155 5706 นะคะ คุณลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยนะ ถ้านาวไม่รับสายตอนคืนแปลว่านาวหลับแล้วนะคะ คุณลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วระหว่างนี้คืนนี้นะ คุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ1ถึง30 ชอบตัวไหนแจ้งมาได้นะคะ สินค้าทุกตัวของร้านมะนาวแซ่บเป็นผ้ามือสองผ่านการซักรีดแล้วก็ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอคุณลูกค้าที่รับได้แล้วก็เข้าใจรายละเอียดเข้าใจในสภาพของผ้ามือสองนะคะ คุณลูกค้าเนาะผ้ามือสองยังมีขาดเก่าเสียบ้าง ซึ่งนาวพยายามเลือกตัวที่ดีที่สุดมาให้คุณลูกค้าได้ชม ตรงไหนที่มีตำหนินะคะ ก็จะพยายามแจ้งทุกจุดนะคะ ซึ่งมันมีบาง ตำหนิบางจุดที่อาจจะผ่านตาไปบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ขอคุณลูกค้าที่รับได้แล้วก็เข้าใจจริงๆก่อน F สินค้านะคะ ฟังรายละเอียดไซส์ให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่เรารับไปแล้วก็จะได้ใส่ให้สวยฟุ้งฟิ้งไปเลยนะคะ คุณลูกค้านะพูดเรื่องค่าส่งนิดนึงนะคะ ค่าส่งกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงิน ค่าส่งจะเริ่มต้นอยู่ที่ 40 บาท กรณีเก็บปลายทางค่ะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ 50 บาท เพราะฉะนั้นต้องการให้แม่ค้าส่งแบบไหนสามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ต้องการแบบแอดนาวเป็นเพื่อนแล้วก็เข้ามาถามใต้คอมเมนต์กันนะคะ คุณแม่คุณลูกค้าทั้งหลายนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดต่อนาวได้ไปดูข้อมูลการติดต่อได้ที่หน้าปกของช่องนะคะ มันจะมีเบอร์โทรระบุอยู่นะ คุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะท่านไหนที่แอดไม่เป็นเราจะแอดไปหานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ ขออนุญาตลาไปก่อน ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้นาวด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ